ต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำวิธีเรียกมนุษย์ต่างดาวขับ ยู เอฟ โอ มาลักพาตัวน้องซิมเรานะครับผมในคลิปนี้เราจะทำให้น้องซิมผู้ชายของเรานั้นท้องมีลูกเกิดออกมาเป็นมนุษย์ต่างดาวตัวสีเขียวนะครับทำยังไงมาดูกันเลยนะครับผมเหมือนเดิมครับให้น้องซิมเราโดนลักพาตัวครับผมอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม รอบนะครับผมจากคลิปที่แล้วเราโดนลักไปรอบหนึ่งแหละรอบต่อไปนี้เป็นรอบที่สองครับ ให้น้องซิมโดนลักพาตัว สองถึงสาม รอบ และนี่คือการโดนลักพาตัวรอบที่สองของเราครับ น้องก็จะกลับมาเหมือนเดิมเลย อุ้ยอุ้ย วิงเวียนศีรษะ โอ้ยปวดหลัง ไม่นะและวันต่อมาเพื่อให้น้องโดนลักพาตัวรอบที่สามก็คลิกที่กล้องเหมือนเดิมแล้วก็เรียกมนุษย์ต่างดาวเช่นเดิมและเที่ยงตรง ยาน ยู เอฟ โอ ก็มาฮะ เห็นไม่ชัดเลยอะ ยู เอฟ โอ รอบที่สาม แล้วก็รอน้องซิมเรากลับมาครับและกลับมาแล้วครับและนี่คือรอบที่สามนะครับโดนลักพาตัวไปสามรอบแล้วเรียบร้อย เอื้อ โอ้ย ไปกี่รอบกี่รอบก็ส่งลงแบบนี้ก็เจ็บก้นนะสิแล้วน้องซิมเรากลับมานะครับก็จะเกิดอาการอาเจียนนะครับแพ้ท้องขึ้นมาเลยนะฮะอาจจะมีลูกกับเอเลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้ทีนี้ก็ให้น้องซิมเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเปลี่ยนเป็นชุดคลุมท้องแล้วก็คลอดออกมาเป็นลูกเอเลี่ยนตัวสีเขียวฮะรอไปครับหลังจากที่น้องซิมเรานะครับโดนลักพาตัวไปสามครั้งนะครับหลังจากครั้งที่สามเสร็จแล้ว หนึ่งถึงสอง วันนะฮะน้องซิมของเราจะเปลี่ยนเป็นใส่ชุดสีเขียวมีโลโก้เอเลี่ยนนะครับนั่นก็คือชุดคลุมท้องนั่นเองนะครับทีนี้ก็รอพุงป่องแล้วก็รอคลอดครับและสักพักนะครับผมพุงก็เลยเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้น่าจะใกล้คลอดแล้วนะครับแล้ววันนี้น้องซิมของเราจะคลอดแล้วครับผมเรียบร้อยเออเจ็บพุงจังเลย นี่ไง มาแล้วครับลูกน้อยของเรา โอ้ เออ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยก็จะ เฮ้ ออกมาอย่างนี้เลยครับ และเราก็ได้ลูกน้อยมาเป็นเอเลี่ยนตัวเขียวแบบนี้แล้วฮะอาจจะ มาจังไดแล้วนี่ สวัสดีฮะพ่อเออพูดได้แล้วเหรอ เออเฮ้ สวัสดีลูก น้อง กรีน ได้เพศหญิงด้วยครับน้องกรีนละกัน <laughs> ตั้งชื่อแล้วเรียบร้อยก็จะมีลูกกับเอเลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับผมน่ารักก็เลี้ยงตามปกติครับนะฮะแล้วก็น้องเป็นเพศหญิงใช่ไหมถ้าเกิดว่าน้องโตไปนะครับแต่งงานมีลูกนะครับลูกของน้องก็จะออกมาเป็นเอเลี่ยนเหมือนกันนะครับตอนนี้เราก็จะได้ทำการสืบทอดทายาทเอเลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะสืบต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าในครอบครัว มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเอเลี่ยนนะครับก็จะเป็นเอเลี่ยนต่อไป เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ